มาจากวัดสุน้อยกำนันแม้ซอย5วัดน้อยวิสุทธารามกำนันแม้ซอย5เขตบางบอนกรุงเทพเนี่ย เดี๋ยวก็กันรุ่นเดียวไม่โผล่เลยนี่ ไม่ แนะนำ ผมก็แนะนำฉันเหมือนกันแหละเมื่อกี้เอามือ ยังต้องกลัวมันแน่นเหมือนกันหรอก รอแล้วตรงนี้ นั่งเฝ้าเขา เล็กตัวนึง
ได้เลขอะไรเนอะ <laughs> เลขอะไรมึงลูก
ได้ 201ค่ะ
เลขอะไรมึงลูก
ได้201ค่ะ
อืม หนูได้เลขอะไรลูก
3ค่ะ
เหมือนปะล่ะ
2
อืม
พี่มันตรงกันเลยอะไรนู้นหนึ่ง
อันนี้หนูเดินทางมันจากไหนกันนะลูก
หนูอยู่ตะเคอค่ะ
อ๋อ แล้ว ได้เลขอะไรกันบ้างลูก
อ๋อเมื่อกี้เสี่ยงไข่ได้102ค่ะ
เมื่อกี้หนูเสี่ยงไข่ได้577ค่ะ
อืม อ๋ออยู่
ของหนูได้324
ครับอยู่แถวเดียวกันไหมลูก
ไม่ค่ะ
อ๋อ เออ รู้ข่าวได้ยังไงไม่รู้ครับ
อะไรนะคะ
รู้ข่าวได้ยังไงไม่รู้รู้ข่าวที่องค์ท้าวเวสสุวรรณของที่วัดแจ้งเนี่ย
อ๋อเคยมากราบไหว้หลายรอบแล้วค่ะ
เคยถูกเลขอะไรบ้างไหม
ยังค่ะเพราะว่าส่วนมากไม่ค่อยเล่นหวยเพราะยังเด็กอยู่ค่ะ
เออ แล้วเคยถูกกันบ้างไหมครับ
ไม่เคยค่ะแค่เฉียดเฉียด
หนูเคยเพราะว่ามากับแม่
เออเคยถูกไหมลูก
แม่ถูกค่ะ
ถูกรางวัลใหญ่หรือ
จำไม่ได้
<laughs> อ๋ออยู่หนูอยู่ที่ไหน
หนูอยู่แถวนี้เลยค่ะ
อ๋อครับครับโอเคขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อธิษฐาน
อธิษฐานแล้วตังเนี่ย ไปเพจ
ไม่ตามหนูจุดธูปอ่ะ
ต้องเข้าตรงนี้
หลวงพี่มาจากวัดไหนคะเนี่ย
วัดราชโอรสครับ
อ๋อกรุง
อยู่กรุงเทพนี่
อ๋ออยู่กรุงเทพ
มาน้อยเก็บตรงเกิน หลายเพื่อน เอาข้างบนเยอะข้างล่างน้อย
อืม
ดีก็มาดูบ้างสิโอ้โหจะ หมกมุ่นแต่ในวัดได้ไง
อืม หลวงพ่อจุดได้เลขอะไรคะ
เดี๋ยวก็เลยกำลังลุ้นๆอยู่เนี่ยมันไม่โผล่เลยเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยพี่มันตรงกันเลย
ครับตอนนี้ผมอยู่ท่านอาจารย์บุญเรืองกระแจะนะครับอาจารย์ วันหยุดยาวต่อเนื่อง
ก็คนเยอะครับเยอะทั้ง3 วันเลยวันนี้ก็พอสมควรครับ มีมาตลอดมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มส่วนใหญ่เขาจะมาไกลๆครับ
เป็นคณะก็มี
เป็นคณะครับเป็นคณะ
ครับ
มากัน7 คน8
ครับ
คนเที่ยวเนี่ยเที่ยวนึงเที่ยวนึงส่วนใหญ่จะมาไกลๆนั่นเลยครับ
ครับ ครับอาจารย์เล่าประวัติย่อๆขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดแจ้งเราให้ฟังสักหน่อยครับ
ประวัติย่อๆนะครับจากหลวงปู่ท่านป่วยครั้งที่สองเนี่ยเป็นเวลา10 กว่าวันตอนที่ท่าน ไม่สามารถจะรู้สึกตัวก็เรียกว่าจะเรียกว่าตายหรืออะไรก็ผมก็ไม่ทราบได้นะครับแต่ท่านบอกว่า มีคนมาพาท่านไป ขึ้นข้างบนบ้างลงทะเลบ้างอะไรบ้างหลายหลายแห่งเสร็จแล้วกลับมาที่เก่าท่านบอกว่าท่านยังไปไม่ได้ให้กลับมาแล้วให้มาสร้างท้าวเวสสุวรรณ สูง33 เมตร แต่ท่านไม่สามารถจะสร้างได้ก็เหลือต่อรองกันเหลือแค่18 เมตรนะครับ ก็สร้างเสร็จเมื่อปี 2558 ครับแล้ว559เป็นกุมภา ก็ มีพิธีเชิญองค์ลง
ครับ
เป็นอันเสร็จพิธี
มีคนถูกหวยรางวัลใหญ่ๆอะไรบ่อยกัน
มีคนถูกหวยได้ขายที่ได้อะไรหลายหลายอย่างครับที่มาวันนี้ก็มา แก้บน20,000 นัด ครับมาถึงเขาก็เอา น้ำ เอาพวกน้ำแดงน้ำ ผลไม้อะไรมาถวายท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็กลับไปแล้วครับ
ครับ
วันนี้นะครับวันนี้
ครับพอทราบไหมครับว่าถูกรางวัลหรือว่าอะไรครับ
ก็ไม่ได้ถามเขาครับเพราะว่าเข้ามาส่วนใหญ่เราไม่กล้าถามเขา
ครับครับ
นะฮะ
ขอทราบอายุท่านอาจารย์เท่าไหร่ครับตอนนี้
87 ปีครับ
87ครับครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ เกิดปี81
ครับครับ
ไหนจะออก
ใช่ครับ
เลขก็ เยอะแล้วซื้อ ขออนุญาตค่ะได้เลขอะไรคะ
ยังไม่หมดค่ะ
อืมมาจากไหนคะเนี่ย
บ้านเอื้อ
เออมากันบ่อยไหมคะ
หนูเพิ่งมาครั้งแรก
เนอะ ทราบมาจากไหนคะ ที่มาที่เนี่ย
ทราบมาจากไหนถึงรู้ที่นี่
อ๋อเคยถูกไหมคะ
ยังไม่เคยขอ
อืม เอามาทำโรงงานแล้วก็เลยมาที่นี่ใช่ไหมคะอ๋อแสดงว่าเป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหมคะอ๋อมาจากจังหวัดอะไรคะเนี่ย
มาจากสระแก้ว
อ๋อจ้ะ น้องอะไรคะ